คนจีนเหรอ
ใช่คนจีน
นี่ก็คน
นี่
พูดไทยเก่งนะเนี่ย
นี่เขาครับ
ครับนี่ฮาว
กินน้ำ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
เอาเชือกออกก่อนนะ มีเชือก
เชือก
มีเชือกนี่นี่นี่
นี้กินไม่ได้อันนี้
กินไม่
นี่นี่มา ดัดมา 4-5 ลูกมา 4 5คาเล่นด้วยอันนี้สวยมาก5
รสชาติ
อันนี้คือมีความสุข
ต้องกินที่อีสาน
6แล้ว น้องแดน
7
แม่คำตักให้นะ
ได้ค่ะ
อ๋อจูดี้ช่วยเหรอ
8 10
อันนี้กินได้
ทำไมให้ผมเหรอ
ดี แม่หนูมา14แล้วนะ
เอาไหมเอาไหม
ทำไมนิดเดียว กูรอแพ้เหรอ
กูรอแพ้
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อ๋อ
แซ่บอีหลีค่ะ
อ๋อ พริกอร่อยนะ
แม่หั่นทิ้งใส่ลูก
ถึงแล้วถึงแล้ว
พอเลยใช่ไหมลูก
อันนี้กินได้ ครับ
พริกจริงๆอร่อย
ใช่ไหม
กินกิน
ครับนี่แตงกวา
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
ใส่แค่หมูเร็วเข้าใช่ไหมครับ
ครับหมูข้าววุ้นเส้นมีนิดเดียว
อ๋อวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นด้วย
นี่ดูนะ พี่จองดู แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้
ไม่ให้ผมใช่ไหม
โอ้จริงๆพี่จองหน้าหมด
สนใจมาก
อีสานสไตล์ พี่จอง
จริงๆน่ากินมาก
อ
อร่อยนะ
อร่อย
โอ้จริงๆอร่อย
ส้มตำยำ
เขาเลยไม่เป็นไร
ไม่ได้
อ๋ออร่อย
อร่อย กระเพาะปลา อร่อยมาก
เอา
กระเพาะปลา
มีใครเกิดวันนี้นะคะมารับ
ขอบคุณครับ
ตลาดโบราณของเรานะคะ ยินดีต้อนรับพี่จองพี่คัลแลนและก็พี่จูดี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านใดนะคะพี่จองพี่คัลแลนนะคะ ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงตลาดโบราณรอบรั้วเมืองพระร่วงของเราแล้วนะคะทุกคนก็คึกคืนกันมาดู
กระเพาะปลาดิ
อันนี้มาจากใต้ใช่ไหม
เรานั่นเองนะคะ อีกไหมคะมีใครเกิดวันนี้อีกไหมคะ วันที่ 15
ร้อนเหรอ
อร่อยมาก
พฤศจิกายนมีใครเกิดวันนี้อีกไหมคะ สามารถขึ้นมารับรางวัลซื้อด้านกลางก่อนนะคะมีอีกไหมคะ เราจะได้แจกพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะความสนใจนะคะ ก็จะไปอยู่ที่พี่จองพี่คัลแลนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้เรามีคูปองแจกด้วยนะคะ
คูปอง
มีสองท่านนะคะ ชื่อคนที่อะไรคะ
ชื่อโอ
แกะ มีข้าวเหนียวบ่ไม่ไง
นี่ลูกละ
ขอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจับเลยวันนี้
แมนจ้ำ จ้ำนะ นี่เอาเกลือใส่แล้วนะ
อร่อยมาก
โอ้อร่อย
ไม่โกหก
อร่อยจริง
จ้ำใส่เกลือนิดหน่อยนะ
ร้อน
เกลือ
อันนี้ของเขาเลย
โอเค
ทีนี้
ขอบคุณนะ
จ้ำ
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 จ้ำมัน
จ้ำมัม ชิมซีฟู้ด ซีฟู้ด
อืม
อันนี้หน่อย อ่ะฮะ อร่อย นั่นแหละ นั่นแหละ อร่อยไหม
อืม
โอ้ โอ้
จริงๆไม่โกหก อร่อย
ทำไม ทำไมพูด
อาเทนนาระ
จริงๆใช่ไหม
อ๋อ อันนี้จริงๆอร่อยแน่
เอลซ่านิดนึงไหม
ๆแล้วแต่จุด
โอ้
อ๋อนี่
ว้าวเอลซ่าอันนี้
ไม่เห็น
เป็นอะไรโอเคตัดตัด
อ่ะ
โอ้
เก่งมาก
ใช่ไหม
เคเวอร์
นิดหน่อย
เทมพกจูดียักชิม
อยากชิม
อ๋อ
อยากชิมหน่อย
เร็วพูดจริง
ไปนิดหน่อย
อร่อยไหม
ผมคิดว่าเสร็จเร็ว
เสร็จแล้ว
โอ้
ชิม
อร่อย
พี่จองชิม
ตกใจนะ
ไม่ปิดไม่ได้กะเพราไม่ได้เลยกะเพราอ่ะ
อ๋อ มีอีกเหรอ
อ๋อ
ลืม
วันนี้พ่อครัว
ต้องให้ชื่อก้อนนี้ อันนี้สปาเกตตีโกกราดา โอเค อ๋อขอบคุณนะ
รอไหม
เย็น ต้นกินได้
หนึ่งคำ
จริงอร่อย
คุณน้อง
กินน้ำ
โอ้อันนี้ขนมปี๊บใหญ่ๆ
ใช่
อ๋อ
ที่นี่เหรอ
พี่จังทำทุกอย่างทุกครั้งแบบนี้ ขนมปี๊บ
นะ
ใหญ่มาก
โอ้ ข้าวเหนียว
จับมานี่เฮียนมา มานี่เฮียนบ่แล้วมาลี
มานี่มาเที่ยว
มาเที่ยว
เอาไปวังเวียงมา เจ้า
โอ้มันเบาไปลาเล่าได้อยู่นั่นน่ะ เบาโอเคอยู่นั่นนะ
กินเหล้า
เฮียนไปจะเล่าอ่ะ
เวียงจังเพิ่งมา
เพิ่งถึง
เจ้า
ไอ้น้องไอ้น้องได้ ไอ้น้องกันมา
พี่น้องแท้ๆเหรอ brother younger brother older brother ใช่ไหม
ไม่เจ้า
น้อง
โอ้แต่ข้าวเหนียวอร่อยมากเซฟเลย อันนี้แหนมหมู
อ๋อนี่แหนมหมู
โอ้แหนม พี่จังมาเหรอ
ชิมมา
ขอบใจหลายๆ
กินข้าวน้ำเนอะ
เข้าน้ำเนอะ
กินข้าวน้ำเด้อกินข้าวด้วยกันนะ
เอาคุณเนอะ
พอไม่มีที่หนังที่นี่ต้องใส่ด้วยกัน
ติ้งติ้งติ้ง
ติ้ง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 
ติ้งติ้งติ้ง ที่นี่เหรอครับ เมื่อคืนนะแม่